รูปทรงของสะพานที่ตัด เป็นมุม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นจุดที่ถูกซ่อมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนรูปทรง ของสะพาน ที่มีลักษณะเป็นรูปโค้ง เสี้ยววงเดือน หรือครึ่งวงกลมก็แล้วเสี้ยววงเดือนก็แล้วกัน ก็เป็นของที่ ของเอ่อ ที่ขนมาจากปัตตาเวีย อาณานิคมของดัช ในระหว่างสงคราม ก็มีการ ทิ้งบอม ทำให้เกิด ไฟความร้อนอย่างรุนแรงเผาจนกระทั่งแทบจะหลอมละลายราวสะพานนี้ เพราะนั้น ราวสะพานส่วนนั้นก็ ถูก ทำลายไปก็เพราะ ระเบิดจาก อากาศยาน ของ ชาติ สัมพันธมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษ ทีนี้ จะเห็นว่าช่วงที่สองนี่เป็นช่วงที่ ได้รับการกระทบกระเทือน รับการจะ ทำลายถูกทำลายจาก ฝ่ายสัมพันธมิตรมากพอสมควร เพราะฉะนั้นร่องรอยของกระสุน จะมีขนาดต่างๆกัน บางครั้งก็เป็นรอยขนาดใหญ่ บางครั้งก็เป็นรอยขนาดเล็กเรียกว่ามีกระสุนทุกขนาดเลยที่ที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ นี่ลักษณะของการยิงขึ้น แล้วลูกกระสุนบังเอิญมาโดนตรงนี้ แล้วก็ ส่วนที่เห็น การซ่อม อย่างชัดเจน ก็ตรงนี้โดนบอม เพราะหัวหมุดนี่แทบละลายเลย จากไฟ ของระเบิดที่ระเบิดเพลิงที่มาจากเครื่องบิน ก็ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่า เป็นการ ถูก ระเบิด ทำลาย ถูกยิง จากกระสุน น่าจะยิง สาดมาจากทางด้านนู้น จากทางด้านนู้น แล้วเข้ามาจุดนี้ นี่ก็แรงจากไฟ ตรงนี้โดนหนัก ส่วนที่สองโดนหนักก็เพราะว่า อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลาง เพราะนั้นก็ต้อง ส่วนที่ส่วนส่วนตรงกลางถูกทำลายส่วนที่สองทำลายมาก แต่ก็ยังไม่ถึงกับบอม เพราะนั้นจะบอกว่าระเบิดแม่นหรือเปล่าใช่เป็นการทำลายที่แม่นยำมาก เพราะว่าทำลายตรงกลางพอดี แต่นี้ มันจะชี้ให้ดูว่ากระสุนตรงนั้นน่าจะเป็นการยิงขึ้นไป แล้วก็รอยซ่อม รอยซ่อม ที่เห็นได้ชัดเจนจะอยู่ตรงจุด อันนี้ก็เป็นรอยไฟ เกิดขึ้นด้านเดียว แต่ตรงนี้น่าจะเป็นทะลุเห็นร่องรอย ของ ระเบิดเพลิง แล้วก็ กระสุน คงจะหลบตรงนี้ บางส่วน รอยที่เห็นชัดเจน
What do I do when down
รอยที่เห็นชัดเจน อาจจะเดินเลยมาแล้ว
Why should I choose between left or right?
รอยที่เห็นชัดเจนน่าจะอยู่ ตรง
Avatar Pilot, be careful the police too, sir.
เอ่อตรงจุด สักจุด เอ่อเคยเห็น รอยที่ชัดเจนของกระสุน ไม่เพียงแต่จะโดนข้างบน แต่ก็ยังมีข้างล่างก็โดนเช่นเดียวกัน จุดนี้โดน อันนี้โดนความร้อนซะ อืมอันนี้โดนความร้อน จนกระทั่ง อืม แทบจะหลอมละลายลงไป